ถ้าวันนี้เราจะพูดถึงยูทูบเบอร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก คงไม่มีใครไม่รู้จัก MrBeast ค่ะ ชายหนุ่มอายุเพียง ยี่สิบเจ็ด ปี ที่มีผู้ติดตามกว่า สี่ร้อยยี่สิบห้า ล้านคน และทำรายได้ไปกว่า เจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์ หรือราวประมาณ สองหมื่นสี่พัน ล้านบาทภายในปีเดียว และอะไรคือสูตรสำเร็จของชายคนนี้ ทำไมเด็กหนุ่มที่เคยเหลือเพียงแค่ความเจ็บป่วยและความฝัน ถึงก้าวขึ้นมาเป็นเจ้าพ่อยูทูบเบอร์แห่งยุค จิมมี่เกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ค่ะ ที่สหรัฐอเมริกา ชีวิตของเด็กชายคนนี้ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เพราะตอนที่เขาอายุ สิบสาม ปี เขาถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรค Crohn's disease คือโรคที่ทำให้ลำไส้อักเสบเรื้อรัง เขาต้องทนทุกข์ทรมานกับการปวดท้องและท้องเสียอย่างรุนแรงค่ะ จนเขาต้องทิ้งความฝันในการเป็นนักเบสบอลอาชีพค่ะ และในช่วงเวลาที่เขาสิ้นหวังนั้น เขาก็หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายคลิปลง YouTube ค่ะ ถึงแม้คนจะดูน้อยนิด แต่การถ่ายคลิปก็กลายเป็นการเยียวยาจิตใจค่ะ และเขาก็ได้ค้นพบสิ่งใหม่ในชีวิตคือ ความสุขในการทำคอนเทนต์ค่ะ และจิมมี่ก็ตัดสินใจแล้วว่า เขาจะกลายเป็นยูทูบเบอร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดให้ได้ เขาจึงลาออกจากมหาวิทยาลัย ถึงแม้แม่ของเขาจะไม่ได้เห็นด้วยค่ะ เพราะแม่ของเขาก็ยื่นคำขาดว่า ถ้าไม่เรียนก็ต้องออกจากบ้าน และเขาก็เลือกที่จะทำตามความฝันค่ะ เขาศึกษา YouTube อย่างบ้าคลั่งค่ะ ทั้งอัลกอริทึม คีย์เวิร์ด และก็พฤติกรรมผู้ชม ทดลองผิดทดลองถูกนับไม่ถ้วน จนกระทั่งในปี สองพันสิบเจ็ด เขาก็ได้คิดโปรเจกต์ที่ใครๆก็มองว่ามันไร้สาระ นั่นก็คือการนับ หนึ่งถึงหนึ่งแสนค่ะ คลิปนั้นใช้เวลาอัดจริง สี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่เขาก็ต้องเร่ง speed ให้มันเหลือแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตามเงื่อนไขใน YouTube และผลลัพธ์ที่ได้มันก็คือ มันกลายเป็นคลิปไวรัลที่โด่งดังค่ะ กวาดยอดวิวไปกว่า ยี่สิบเจ็ด ล้านวิว แล้วก็พาช่องเขาทะลุ หนึ่ง ล้าน Subscriber ในปีเดียวค่ะ จากคลิปนับเลขของจิมมี่ เขาก็ได้ค้นพบ pattern ที่กลายมาเป็นลายเซ็นของ MrBeast นั่นคือทำอะไรซ้ำๆยาวนานจนคนดูอึ้ง สร้างคอนเทนต์ที่เล่นกับความโลภและความเสี่ยง ใส่ตัวเลขรางวัลมหาศาลไว้ในทุกหัวข้อค่ะ เช่น ใครอยู่เป็นคนสุดท้ายรับไปเลย หนึ่งแสน ดอลลาร์ หรือว่าจะเป็นแจก หนึ่งแสน ดอลลาร์ให้กับยูทูบเบอร์ที่มียอดวิวเป็นศูนย์ หรือว่าจะเป็นเอาตัวรอดกลางทะเลทราย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ทุกคลิปของเขาคือความอดทนและความบ้าระห่ำค่ะ ทุกครั้งที่เขากดอัปโหลด มันการันตี หนึ่ง ล้านวิวแน่นอนค่ะ เมื่อเขาเริ่มมีชื่อเสียง รายได้ก็ตามมาอย่างมหาศาลค่ะ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เขากวาดไปได้กว่า ห้าสิบสี่ ล้านดอลลาร์ค่ะ และในปีถัดมาเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่ง เท่าตัวค่ะ หนึ่งร้อยสิบ ล้านดอลลาร์ และในปี สองพันยี่สิบสาม ทะยานไปถึง เจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์ค่ะ เขากลายเป็นเศรษฐีที่อายุน้อยที่ได้ขึ้นปกนิตยสาร Forbes ค่ะ ในฐานะ thirty under thirty และกลายเป็นไอคอน เจเนอเรชันใหม่ MrBeast ลงทุนในการต่อยอดโปรดักชันจากเงินที่ได้มาค่ะ คุณภาพคอนเทนต์ของเขาก็ไม่ได้ต่างจากรายการทีวีระดับโลกเลยค่ะ เราจะได้เห็นระเบิดจริง รถถังจริง นักกีฬาดังๆที่มาอยู่ในคลิปค่ะ หรือว่าการเล่นกับจินตนาการ เช่น เครื่องบินตั๋ว หนึ่ง ดอลลาร์ เทียบกับ ห้าแสน ดอลลาร์ค่ะ หรือว่าจะเป็นโรงแรมคืนละ หนึ่ง ดอลลาร์ เทียบกับคืนละ หนึ่ง ล้านดอลลาร์ค่ะ หรือว่าจะเป็นซูเปอร์คาร์ถูกทำลายด้วยเครื่องบดไซยักษ์ค่ะ ทุกไอเดียคือความสงสัยที่ทุกคนอยากเห็น และเขากล้าที่จะลงทุนให้มันเกิดขึ้นจริงค่ะ MrBeast ไม่ได้หยุดอยู่ที่แค่ YouTube ค่ะ แต่เขาแตกแบรนด์ออกมาเป็นหลายช่อง เช่น MrBeast Gaming Beast Philanthropy ที่เน้นการกุศลค่ะ และแต่ละช่องก็มีผู้ติดตามหลัก สิบ ล้าน ปี สองพันยี่สิบ เขาเปิด MrBeast Burger ร้านเบอร์เกอร์ที่ขยายไปทั่วสหรัฐอเมริกาค่ะ ปี สอง พันยี่สิบสอง เปิดตัว Feastables ช็อกโกแลตแบรนด์ของตัวเองค่ะ พร้อมกับแคมเปญตั๋วทองแบบวิลลี่วองกา เขายังเป็นผู้ร่วมก่อตั้งทีมที โครงการระดมทุนปลูกต้นไม้ที่ปลุกกระแสอนุรักษ์ทั่วโลกค่ะ เส้นทางของ MrBeast ก็ไม่ใช่แค่เรื่องเงินหรือว่าชื่อเสียงค่ะ แต่มันคือบทเรียนของความอดทน ความพยายาม และการใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการเปลี่ยนชีวิตค่ะ และในปี สองพันยี่สิบสาม นิตยสารไทม์ก็ยกให้เขาเป็นหนึ่งใน หนึ่งร้อย บุคคลผู้สร้างแรงบันดาลใจของโลกค่ะ เพราะว่าเขาไม่ได้ทำคลิปแค่เพื่อความบันเทิง แต่เขายังช่วยเหลือผู้คนมากมายค่ะ ทั้งการบริจาคและการคืนกำไรให้กับสังคม และก็ยังสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆรุ่นใหม่ในการกล้าฝันใหญ่ค่ะ จากเด็กป่วยที่สูญเสียความฝันในการเป็นนักกีฬา เขากลับหยิบกล้องขึ้นมาหนึ่งตัว กับความบ้าและความอดทนค่ะ และเปลี่ยนมันให้กลายเป็นอาณาจักรพันล้าน และนี่คือเรื่องราวของ MrBeast ชายหนุ่มที่พิสูจน์ให้เราได้เห็นแล้วว่า ถ้าคุณกล้าทำในสิ่งที่คนอื่นมองว่าไร้สาระ โลกอาจเรียกมันว่าอัจฉริยะก็ได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในรายการ เขาคือใครใน อี พี ถัดไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ